สวัสดีครับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมเป็นช่อง YouTube ที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับถ้าเกิดหากลูกค้ากำลังมองหาร้านรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ที่ไว้วางใจได้สักหนึ่งร้านนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ช่องนี้กันเอาไว้ด้วยนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านนั่นเองนะครับรถทุกคันที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นรถบ้านจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม
เพื่อไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ 2 ของที่ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้เลยจะมาแนะนำวิธีการกดติดตามนะครับสมมุติเราเข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับเราพิมพ์ค้นหาคำว่า MC MOCYC ในช่องค้นหาเรียบร้อยแล้วเรากดค้นหานะครับเราก็จะมาเจอกับช่อง YouTube นั่นเองและมากดติดตามตรงนี้นะครับและกดคลิกเข้าไปด้านในอีกครั้งหนึ่งกดเป็นทั้งหมดนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมอัพคลิปรถอะไรเข้ามาใหม่ๆเนี่ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านนั่นเองนะครับและถ้าเกิดหากใครสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือ2ของที่ร้านคันไหนนะครับเราอยากจะถามแบบเร็วๆนะครับสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์มือถือ 0805580396 หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือเข้ามาที่ LINE นะครับและกดค้นหาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็พิมพ์คำว่า @MC1331 แบบนี้นะครับผมและเมื่อ เจอหน้านี้นะครับก็กดเพิ่มเพื่อนกดแชทนะครับแล้วก็ส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับ1ข้อความนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เห็นว่าลูกค้าทักมาแล้วนะครับก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ได้ราคาดีนะครับสามารถส่งรูปรถมาทาง LINE นี้ได้เลยนะครับผม ในวันนี้ก็ขอฝากร้าน MC มอไซค์ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวรถเข้าใหม่กับเจ้า Honda Click ตัว 160i นะครับซึ่งคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมคำว่าท็อปสุดของตระกูลคลิกนะครับก็คือจะมีระบบเบรกที่เป็นตัว ABS นั่นเองนะครับและอย่างคันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของนะครับสายจอดเลยนะครับใช้งานมาเพียงแค่ 2,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองได้สีรถนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเดิมๆสวยงามแบบนี้นะครับตัวรถเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะนี่เห็นไหมชุดแฮนด์ด้านบนกระจกมองข้างอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมๆมาให้แบบนี้นะครับในส่วนของตัวสีด้านหน้าเองนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมเพราะว่ารถคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสีดำด้านนะครับซึ่งสีประเภทกึ่งด้านเนี่ยนะครับเวลาเกิดริ้วรอยหรืออะไรเงี้ยขัดออกยากมากนะครับหรือบางทีขัดไม่ได้เลยแต่อย่างคันนี้ไม่มีรอยนะครับไฟด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นั่นเองนะครับความสว่างเขาก็จะเป็นแสงสีขาวนะแล้วก็บังโคลนนะครับนี่สภาพมาเนียนๆสวยๆแบบนี้นะครับและแน่นอนตัวท็อปต้องมีสติกเกอร์คำว่า ABS นะครับผม ลองมาดูสภาพของตัวจานเบรกกันหน่อยนะครับรถวิ่งแค่ 2,000 โลนะครับจานอะไรต่างๆยังดูแบบสะอาดสะอ้านเนียนๆนะครับปั๊มเบรกด้านหน้ามาสีทองมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมๆลายก้านสวยๆแบบนี้ที่เป็นสีทองมาจากโรงงานแล้วก็ยางนะครับให้ดูสภาพดอกสักก่อนนะครับนี่อันนี้ยังเป็นดอกยางเดิมๆมาจากโรงงานนะผมอยากให้ดูตรงนี้นี่รถนะครับเวลาเราไปดูใช่ไหม ถ้าอยากจะรู้ว่ารถคันไหนมันใสหรือไม่ใสเนี่ยให้ดูพวกนี้เลยนะครับด้านในนะครับมันต้องสะอาดสะอ้านแบบนี้เห็นไหมนี่ดูเนี่ยครับสีเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยยังดำสนิทสวยงามอยู่เลยนะครับผม รถค่อนข้างที่จะใหม่จริงๆนะคันนี้และนี่ให้ดูนะครับ ตุ้มนะครับปลายแฮนด์นะครับก้านมือเบรกนะครับไม่มีรอยถลอกอะไรเลยนะครับนี่แล้วเวลาเราถ่ายคลิปรีวิวนะครับเราให้ลูกค้าได้ดูกันแบบช้าๆละเอียดละเอียดแบบนี้ดูใกล้เหมือนมาดูรถด้วยตัวเองที่ร้านเลยนะนี่เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่กำลังแบบมองหารถมอเตอร์ไซค์มือสองสักคันหนึ่งทุกคนอยากได้รถสวยๆนะครับก็ลองดูคลิปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลองดูนี่นะตรงเนี้ยไม่มีรอยถลอกเลยนะครับเนี่ยเนียนๆนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหล็กแล้วลองดูสภาพใต้ข้างเครื่องก่อน ด้านล่างของเครื่องยนต์เห็นไหมท่ออะไรต่างๆดำสนิทนะครับผมการระบายความร้อนเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้เป็นตัวหม้อน้ำนะครับเขาถึงเอาไปขี่ออกต่างจังหวัดได้แบบสบายๆนั่นเองท่อรถก็เดิมๆนะครับแล้ว ระบบเบรกด้านหลังนะครับก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนี่จะมีปั๊มมาให้เหมือนกับทางด้านหน้ายางด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับผมและนอกจากรถคันนี้จะสวยแล้วนะครับให้ดูด้านหลังชแวบนี่เป็นไงแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเลขสวยตั้งหากนะครับผมใครชอบเลขนี้นะ นี่พลาดไม่ได้แล้วนะครับผมเจ้าของบอกว่า เลขเนี้ยนะครับเขาซื้อมาที่บ้านเขาก็ทะเบียนรถประมาณนี้นะครับอีกคันหนึ่งนะครับผมเลขเนี้ยออกหวยบ่อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของโลโก้เนี่ยตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวสีทองนะครับถ้าเป็นตัวรุ่นธรรมดาเขาจะเป็นสีเงินธรรมดาปกติเลยนะครับ ในเรื่องของไฟท้ายนะครับหรือว่าก้านไฟเลี้ยวด้านหลังนะครับผมยังมีติดครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีข้างไหนหลุดหรือว่าหักออกไปนะครับผมแล้วก็ให้ดูนะครับส่วนสีฝั่งนี้ก็สวยไม่แพ้กันกับฝั่งนั้นสติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกของเลขเครื่องนะครับมีติดมาให้อยู่กรองอากาศนะครับเดิมๆนี่แล้วก็ดูตรงจุดนี้เนียนๆนะครับไล่กันมาถึงด้านหน้าแล้วนะครับผมนี่ไม่มีรอยเลยเห็นไหม สภาพรถนะครับถ้ามันใสนะครับเวลาเรามองเนี่ยใกล้ๆแค่นี้มองแบบแค่แวบเดียวจริงๆเนี่ยก็ดูรู้เลยนะว่ารถมันใหม่แค่ไหนนะครับเนี่ยเห็นไหมผมพยายามถ่ายให้ดูทุกจุดแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนมาดูรถด้วยตัวเองที่ร้านนะครับผมสติกเกอร์นะครับคำเตือนคำแนะนำอะไรต่างๆมีติดอยู่ครบนะครับแล้วรุ่นนี้นะครับยังคงมีนะครับ เจ้าที่เขาเรียกว่าไงนะ ชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้นะครับนี่ผมพยายามหากุญแจรถให้นะครับกุญแจนะครับคันนี้เจ้าของมีมาให้ครบนะครับผมจะเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มีแผ่นรหัสบาร์โค้ดไม้ไอติมอีก2อันนะครับผมและแน่นอนนะครับถ้าใครมาซื้อรถที่ร้านนะครับผมทางร้านเรารับปั๊มกุญแจตัวนี้เพิ่มให้ได้นะครับผมมีค่าบริการนะใครอยากได้เป็นกุญแจสำรองรีโมทสำรองเนี้ยบอกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำเพิ่มให้นะเรามีกุญแจเบิกแท้จากศูนย์ให้นะครับผม ต่อมาดูนะครับในเรื่องของประกับไฟอะไรต่างๆนะครับตัวอักษรฟอนต์ยังเห็นครบชัดเจนทุกตัวเหมือนเดิมนะครับและกุญแจเขาเป็นระบบ keyless นะครับนี่เราสามารถกดตรงนี้กดเปิดเบาะได้นะครับมาดูใต้เบาะกันหน่อย U-Box รถรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งนะครับสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกใบหนึ่งได้อยู่นะครับผม น้ำมันรองรับไปถึง E20 นะครับแล้วก็พวกชุดอุปกรณ์ไขควงอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบนะครับและวันที่เราถ่ายคลิปรีวิวเนี่ยผมต้องแจ้งกับลูกค้าตรงๆว่า Book Service นะครับเจ้าของเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาส่งตามมาให้นะครับผมเขาไปหาก่อนเพราะว่ารถเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะครับแกจ่อซะมากกว่านะครับผมณวันที่ถ่ายทำวันนี้นะครับ Book Service ยังไม่มีมานะแต่เดี๋ยวรอแกส่งมาก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็แจ้งกับลูกค้าตามตรงเลยว่าเราก็ต้องรอนะครับรอเขาส่งมาอีกทีหนึ่งนะแต่รถที่ร้านเราก็จะเป็นรถบ้านแบบนี้แหละนะครับผมสามารถที่จะติดต่อหาเจ้าของเก่าได้นะครับ เลขไมล์นะครับผมกล้าการันตีเลยนะครับว่าคันนี้ไมล์แท้1,000,000%นะครับไม่มีการกลับกอไมล์นะอย่างคันนี้วิ่งมาอยู่ที่ 2,900 กว่ากิโลเท่านั้นเองเป็นตัวท็อปมี ABS หน้าจอนะครับบอกค่าอะไรต่างๆได้นะครับอย่างเช่นการจับทริปนะครับวัดอัตราการกินน้ำมันแบตเตอรี่บอกเวลาได้แล้วก็บอกในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัว test แบตได้มีระบบ idling stop มาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้มีสัญญาณการขโมยด้วยนะครับผมรถเนี่ยสามารถการขโมยได้สามารถเรียกหารถได้นะครับเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยก่อนสตาร์ทเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่เอามือจับให้ดูเลยนะครับเครื่องเย็นๆเราไม่มีการแอบ warm ก่อนนะครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทให้ฟังเสียงขออนุญาตเอากำมือเบรกข้างซ้ายนะครับรุ่นนี้ต้องกำเบรกข้างซ้ายนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมรถเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมให้ดูนี่นิ่งๆนะครับเสียงมานะ เสียงเครื่องอะไรต่างๆคือเงียบเลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับเวลาที่ผมสตาร์ทเสร็จผมจะไม่รีบบิดคันเร่งนะครับผมจะปล่อยเลยนะครับผมเพราะว่าอยากให้เขาเดินเบาไปก่อนนะเหมือนเวลาที่เราอาบน้ำเนี้ยเรายังต้องมีโดนน้ำก่อนใช่ไหมเหมือนการรถก็อยากได้น้ำก่อนนะครับน้ำมันเครื่องอะไรขึ้นไป เขาเรียกว่าเคลือบตัวลูกสูบก่อนนะครับ เราจะมาไล่เช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนเลยไฟ daytime นะครับพวกนี้ติดปกติเลยนะครับ ไฟหน้านะครับติดปกติไฟสูงออกข้างแบบนี้นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวเจ้าตัวนี้เป็นแบบ LED นะครับผมนี่เป็นหลอดแบบ LED เลยกระพริบสวยงามนะครับเป็นจังหวะเลย แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาไม่มีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับเหมือนกับคู่แข่งของเขานะครับผมไม่เป็นไรนะครับแต่เราสามารถไปเปลี่ยนสวิตช์พวกนี้ได้นะเราสามารถไปเปลี่ยนสวิตช์ให้มันเป็นแบบไฟฉุกเฉินได้นะครับผมนี่อันนี้คือเรื่องของไฟเลี้ยวติดนะครับไฟท้าย ไฟเบรก แสงไฟเบรกมาแล้วลองฟังเสียงเครื่องตอนเดินเบา เป็นไงนิ่งๆนะครับเสียงเครื่องเดิมๆนะครับผมลองเร่งคันเร่งกันสักนิดนึง ก็จะมีแค่เสียงแผ่นป้ายทะเบียนสั่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ลองดูจากด้านบนหน่อยตอนที่บิดเป็นไงบ้าง คันเร่งนะครับบิดติดตามมือนะครับผมบอกเลยว่าบิดติดตามมือนะแล้วคันนี้นะครับก่อนที่เราจะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับเรายังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมแล้วก็ตัวรถเรายังมีการรับประกันเครื่องให้อีก30วันนะครับแล้วก็ยังมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้ว่าซื้อไปต้องโอนชื่อได้ 100% นะครับถ้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้เนี่ยเอารถกลับมาคืนได้เลยนะผมรับซื้อคืนให้เต็มจำนวนที่ลูกค้าซื้อไปนะไม่มีหักค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครสนใจอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงที่ร้านก่อนนะครับสามารถมาได้นะครับที่ซอยเพชรเกษม 77 มาไม่ถูกโทรหาได้ที่ 080-558-0396 นะครับหรือถ้าเกิดหากใครดูคลิปรถคันนี้จบแล้วใช่ไหมมั่นใจแล้วนะครับอยากให้ร้านเราจัดส่งนะสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยรองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้นะครับหรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะในประเทศไทยเนี่ยสามารถจัดส่งให้ได้หมดแล้วก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยนะครับผม ก็ ถ้าเกิดหากใครนะมีรถรุ่นนี้อยากจะขายได้ราคาดีนะครับหรือว่าจะเป็นรถรุ่นอื่นนะครับที่แบบอยากจะเอามาเปลี่ยนเป็นคลิก160คันนี้นะครับอยากจะตี turn เงี้ยนะครับผมมาได้เลยนะครับส่งรูปมาทางไลน์ ID @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยพิมพ์ตามนี้นะครับผมหรือว่าจะสแกน QR code บนหน้าจอก็ได้ นี่นะครับทักมาได้เลยเดี๋ยวเราประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดแล้วก็มีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆให้ครบชัดเจนด้วยนะครับผมและถ้าเกิดหากใครชอบคลิปการรีวิวรถบ้านนะครับสไตล์ประมาณนี้แบบละเอียดนะครับอย่าลืมที่จะกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะไงวันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2นะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง90คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ www.mcmosai.com นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือ2ทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลย